สื่อการเรียนรู้ รายวิชา ประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม วันนี้เราก็จะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ผู้จัดทำ คุณครูภิชากร เครือฟอง โรงเรียนศรีจอมทอง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหก จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง สามารถนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้ สอง อธิบายยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติโดยสังเขปได้ สาม แยกแยะประเภทหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นได้ เรื่องแรกที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือเรื่องการแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์ จากการศึกษาเรื่องราวและประวัติความเป็นมาของมนุษย์ที่เกิดขึ้นมานานหลายพันปีแล้ว ดังนั้นจึงมีการกำหนดเกณฑ์ในการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ เพื่อให้เกิดความเข้าใจพัฒนาการของมนุษย์ในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างชัดเจน รวมถึงความเข้าใจที่ตรงกันและไม่สับสนเมื่อกล่าวถึงยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นั้นมีการแบ่งออกเป็นสองยุคใหญ่ๆด้วยกันก็คือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์นั่นเอง เกณฑ์การแบ่งยุคสมัยประวัติศาสตร์จะแบ่งตามการพบตัวอักษร ดังนั้นในดินแดนแต่ละแห่งจะเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ไม่พร้อมกัน เพราะมนุษย์ในดินแดนแต่ละแห่งมีตัวอักษรใช้ไม่เหมือนกัน สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นสมัยที่ยังไม่มีการค้นพบตัวอักษร หรือยังไม่มีตัวอักษรที่ใช้ในการบันทึกเรื่องราว แบ่งเป็นสองยุคหลักๆด้วยกัน คือ หนึ่ง ยุคหิน ซึ่งยุคหินจะแบ่งออกเป็นสามยุค คือ สมัยหินเก่า สมัยหินกลาง และสมัยหินใหม่ ส่วน สอง ยุคโลหะ ยุคโลหะจะแบ่งเป็นอีกสองยุคนะคะ คือยุคสำริดและยุคเหล็ก ยุคหินเป็นยุคที่มนุษย์รู้จักนำหินมากระเทาะให้เกิดความคม สำหรับเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เพื่อการดำรงชีวิต และใช้เป็นอาวุธ นอกจากนี้ยังนำไม้มาใช้ประโยชน์ แต่ไม้เกิดการผุกร่อนได้ง่าย จนไม่เหลือหลักฐานให้เห็น ซึ่งต่างจากหินที่มีความแข็งแรงทนทาน และในปัจจุบันก็ใช้เป็นหลักฐานสำคัญในการค้นคว้า ยุคหินในระยะแรก เรียกว่า สมัยหินเก่า เริ่มตั้งแต่มนุษย์รู้จักนำหินมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ด้วยการนำหินมากระเทาะให้มีความคม ใช้สำหรับตัด สับ ทุบ หรือใช้ประโยชน์อื่นๆตามต้องการ เครื่องมือหินในยุคนี้เรียกว่าเครื่องมือหินกระเทาะ ทำขึ้นอย่างหยาบๆและมีขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังรู้จักการทำเครื่องมือที่ทำจากกระดูกสัตว์ ที่อยู่อาศัยของมนุษย์ในยุคนี้ บางกลุ่มเข้าไปอยู่อาศัยตามถ้ำหรือเพิงผา และยังได้เขียนภาพและแกะสลักภาพไว้ตามผาผนังถ้ำ และบางกลุ่มก็อาศัยอยู่กลางแจ้ง รวมทั้งอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ ทำเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวอย่างง่ายๆ สังคมมนุษย์ในยุคนี้จะเป็นสังคมแบบเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆ ในระยะแรกกินแบบดิบๆ ต่อมาเริ่มมีการรู้จักใช้ไฟทำให้สุก และเพื่อให้แสงสว่าง ให้ความอบอุ่น และเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้าย เมื่อมีคนตาย บางกลุ่มจะทำพิธีฝังศพ และใส่สิ่งของเครื่องใช้ลงไปในหลุมศพด้วย ส่วนหลักฐานที่พบในยุคสมัยหินเก่านะคะ ได้แก่ เครื่องมือหินกระเทาะ เครื่องมือจากกระดูกสัตว์ เครื่องประดับ โครงกระดูกมนุษย์ และกระดูกสัตว์ นักเรียนจะเห็นได้ว่า สมัยหินกลาง เป็นช่วงระยะเวลาเพียงสั้นๆ ในทวีปยุโรปและแอฟริกา พบเพียงหลักฐานไม่กี่แห่ง ส่วนมากพบในแถบทวีปเอเชีย รวมถึงประเทศไทยด้วย มนุษย์ในสมัยหินกลาง มีการนำหินมากระเทาะทำเป็นเครื่องมือที่มีขนาดเล็กลง และมีฝีมือดีกว่าสมัยหินเก่า มีการนำหินมาทำเป็นเครื่องมือหลายอย่าง เช่น หัวลูกศร ใบหอก และรู้จักการนำไม้ซุงมาขุดเป็นเรือ รู้จักการล่าสัตว์ จากการพบเบ็ดตกปลาที่ทำด้วยกระดูกสัตว์ และรู้จักการทำภาชนะดินเผา รู้จักการสร้างบ้านแบบง่ายๆ และใช้ฟางหรือหญ้าแห้งมุงหลังคา นอกจากนี้ยังรู้จักการเพาะปลูก พืชที่เพาะปลูกก็คือ ข้าวสาลี ต่อไปเป็นสมัยหินใหม่นะคะ ถือว่าเป็นยุคสุดท้ายของสมัยยุคหิน เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาในหลายๆด้าน ที่สำคัญคือการทำเครื่องมือหินที่เรียกว่าขวานหินขัด ซึ่งทำให้มีรูปร่างและประโยชน์ใช้สอยที่ดีขึ้น มนุษย์ในสมัยหินใหม่เริ่มตั้งหลักแหล่งอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆและยังพบว่าสมัยหินใหม่มีการปั้นภาชนะดินเผาหลายรูปแบบที่มีการตกแต่งให้สวยงามไว้ใช้ รวมถึงเริ่มทำการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ทำให้นักโบราณคดีบางคนเรียกว่ายุคเกษตรกรรม ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในยุคต่อมาคือ ยุคโลหะ เป็นยุคที่มนุษย์เริ่มมีการใช้โลหะทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับ รวมทั้งอาวุธ สามารถแบ่งย่อยได้เป็น สมัยสำริด และสมัยเหล็ก เกณฑ์การแบ่งสมัยขึ้นอยู่กับหลักฐานเครื่องมือเครื่องใช้ที่พบ สมัยสำริด เป็นสมัยที่มนุษย์ใช้สำริดทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธ สำริดเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับโลหะอื่นๆ เช่น ตะกั่ว ดีบุก สมัยนี้มนุษย์มีความก้าวหน้าในการหลอมโลหะ จึงได้ผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีความแข็งแรงมากกว่าไม้หรือหิน ซึ่งทำให้การถางป่า ตัดไม้ ขุดหรือพรวนดิน เพื่อการเพาะปลูกมีความรวดเร็วขึ้น สมัยเหล็ก เป็นสมัยที่มนุษย์มีความก้าวหน้าในการถลุงและหลอมเหล็ก จึงนำเหล็กมาทำเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธ เครื่องมือเหล็กมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าสำริด ทำให้การเกษตรมีความก้าวหน้ามากขึ้น เพราะมีเครื่องมือเช่น ไถ จอบ มีด ที่มีความแข็งแรง ไม่หักง่ายหรือบิ่นง่ายอย่างสำริด มนุษย์สมัยโลหะอยู่รวมกันเป็นชุมชน ทำการล่าสัตว์ การเพาะปลูก มีพิธีกรรมเช่น การประกอบพิธีฝังศพ รวมทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนค้าขายกับชุมชนภายนอก ทั้งบริเวณใกล้และไกล ดังพบหลักฐานที่เป็นสิ่งของจากชุมชนต่างถิ่น เช่น บางชุมชนไม่มีแหล่งแร่โลหะ แต่มีเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับจากโลหะ และพบลูกปัดสีจากอินเดีย จึงแสดงว่ามีการแลกเปลี่ยนค้าขายกับชุมชนอื่น สมัยประวัติศาสตร์ คือ ยุคที่มนุษย์มีตัวหนังสือใช้ในการบันทึกเรื่องราวต่างๆ ยุคประวัติศาสตร์ที่เป็นสากล แบ่งได้เป็นสี่ยุค คือ ยุคประวัติศาสตร์สมัยโบราณ ยุคประวัติศาสตร์สมัยกลาง ยุคประวัติศาสตร์สมัยใหม่ และยุคประวัติศาสตร์ร่วมสมัย วันนี้นะคะครูมีวิดีโอเกี่ยวกับสมัยประวัติศาสตร์ ให้นักเรียนดูไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
การเข้าสู่ยุคสมัยประวัติศาสตร์ของแต่ละสังคม เริ่มต้นขึ้นไม่พร้อมกัน ขึ้นอยู่กับว่า ดินแดนใดมีการประดิษฐ์ตัวอักษรที่คนปัจจุบันสามารถอ่านออกและเข้าใจความหมายได้ ก็จะถือว่าเป็นสังคมที่เข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์แล้ว ข้อความที่บันทึกลงไปในระยะแรกนั้น จะเล่าถึงความเชื่อ พิธีกรรมทางศาสนาและเทพเจ้า ต่อมา เนื้อความส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากความประสงค์ของกษัตริย์ ทำให้มีการบันทึกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ ราชวงศ์ รวมทั้งบุคคลชนชั้นสูงในสังคมมากขึ้น ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์สากล ได้แบ่งออกเป็นสี่ยุค ตามพัฒนาการของประวัติศาสตร์ชาติตะวันตก อันได้แก่ หนึ่ง ประวัติศาสตร์ยุคโบราณ เริ่มต้นเมื่อชาวสุเมเรียน สร้างอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ขึ้นบริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริส และแม่น้ำยูเฟรติส เป็นอารยธรรมที่ยังอยู่ร่วมสมัยกับยุคเหล็ก หรือราว สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช คนกลุ่มนี้สามารถประดิษฐ์ตัวอักษรรูปลิ่มหรือคูนิฟอร์มได้ อีกพื้นที่หนึ่งคือ บริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ ชาวอียิปต์สามารถประดิษฐ์ตัวอักษรภาพที่เรียกกันว่า ตัวอักษรเฮียโรกลิฟิกได้เช่นกัน หลังจากนั้นจึงเกิดอารยธรรมที่สำคัญขึ้น คือ อารยธรรมกรีกโบราณและโรมันโบราณ ซึ่งทั้งสองอารยธรรมนี้ได้สร้างสรรค์องค์ความรู้ ปรัชญา วิทยาการต่างๆ รวมทั้งงานศิลปกรรมขึ้นมากมาย สอง ประวัติศาสตร์ยุคกลาง อยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ ห้าถึงสิบห้า ในช่วงเวลานี้ พื้นที่บริเวณทวีปยุโรปได้รับอิทธิพลจากศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกอย่างมาก เป็นยุคที่ศาสนาเข้ามามีบทบาท ทั้งทางด้านการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจ สังคม ศิลปกรรม และการดำเนินชีวิต เห็นได้จาก ผู้คนต่างมีความศรัทธาในศาสนาอย่างแรงกล้า จนไม่สนใจสิ่งรอบข้างอื่นๆ การกระทำทุกอย่างถูกครอบงำโดยศาสนา จนถึงกับห้ามทำอะไรนอกเหนือจากคำสอนของศาสนาที่ได้ตั้งเอาไว้ หากไม่ทำตามแล้วจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง จึงเรียกยุคนี้ว่า ยุคมืด จุดสิ้นสุดของยุคนี้ มีการยึดเอาสองเหตุการณ์สำคัญ คือ เริ่มตั้งแต่ปีที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และอีกเหตุการณ์หนึ่ง คือ เมื่ออาณาจักรโรมันตะวันออก ซึ่งมีศูนย์กลางอาณาจักรอยู่ที่เมืองคอนสแตนติโนเปิล ล่มสลายเมื่อราวปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สำหรับเหตุการณ์สำคัญในยุคนี้ที่รู้จักกันเป็นอย่างดี เช่น สงครามครูเสด เป็นสงครามระหว่างชาวมุสลิมและชาวคริสต์ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สาม ประวัติศาสตร์ยุคใหม่ เริ่มต้นราวคริสตศตวรรษที่ สิบห้า หลังอาณาจักรโรมันล่มสลายลงไปนั้น เกิดการสร้างสรรค์งานด้านต่างๆขึ้นมากมาย รวมไปถึงมีการนำวิทยาการและศิลปกรรมในอดีต อย่างกรีกโบราณและโรมันโบราณ กลับมาประยุกต์ใช้อีกครั้ง จึงเรียกยุคสมัยนี้ว่า ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ หรือเรเนซองส์ นอกจากนี้ยังถือเป็นยุคแห่งการค้นพบและการสำรวจทางทะเล เนื่องจากในระยะแรกของประวัติศาสตร์ยุคใหม่ การค้าขายระหว่างยุโรปและเอเชียจำเป็นต้องผ่านทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและตะวันออกกลางเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้น โดยมีอิตาลีเป็นผู้ควบคุมเส้นทางการค้าเกือบทั้งหมด ส่งผลให้ประเทศต่างๆ ทำการออกสำรวจเพื่อแสวงหาเส้นทางการเดินเรือใหม่ จนเกิดประเทศมหาอำนาจแห่งยุคใหม่ขึ้น อย่างเช่น อังกฤษ ฝรั่งเศส โปรตุเกส สเปน และฮอลันดา ประเทศต่างๆเหล่านี้ได้ออกล่าอาณานิคมในพื้นที่แถบทวีปเอเชีย แอฟริกา และอเมริกา จนในเวลาต่อมาเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมในประเทศอังกฤษเป็นประเทศแรกในราวคริสตศตวรรษที่ สิบแปด และได้แพร่ขยายไปยังประเทศอื่นๆด้วย ภายหลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปประกอบกับกลุ่มประเทศมหาอำนาจ ต่างแสวงหาอาณานิคม เพื่อแย่งชิงแหล่งวัตถุดิบ และตลาดระบายสินค้าที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนความขัดแย้งได้ขยายตัวกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้นมา และภายหลังการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ถือเป็นช่วงสุดท้ายของยุค เหตุการณ์สำคัญในสมัยนี้ เช่น เกิดการปฏิรูปศาสนาคริสต์ ส่งผลให้มีการแบ่งเป็นสองนิกายใหญ่ๆ คือ นิกายโรมันคาทอลิก มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงโรม และมีพระสันตะปาปาหรือโป๊ปเป็นประมุข และนิกายโปรเตสแตนต์ เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สาเหตุหลักเกิดจากแนวคิดสองอย่าง คือ หนึ่ง ลัทธิชาตินิยม เป็นแนวความคิดที่ชื่นชมความยิ่งใหญ่ของชาติตนเอง และมักใช้เป็นข้ออ้างอันชอบธรรมในการยึดครองดินแดนต่างๆ ว่าด้อยกว่าและต้องการเข้าไปช่วยเหลือ สอง จักรวรรดินิยม เป็นแนวความคิดของชาติมหาอำนาจในยุโรป ที่จะขยายอำนาจและอิทธิพลของตน เข้าครอบครองดินแดนต่างๆ ในรูปแบบของการล่าอาณานิคม จากผลของแนวคิดทั้งสองนี้ทำให้เกิดการแข่งขัน เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจ และการเมืองระหว่างกันจนเกิดเป็นสงครามขึ้น สี่ ประวัติศาสตร์ยุคปัจจุบัน หรือประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เริ่มต้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง เหตุการณ์สำคัญในช่วงต้นของสมัยนี้ ได้แก่ สงครามเย็น เป็นสงครามที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งทางด้านแนวความคิด ระหว่างประเทศมหาอำนาจ อย่างอเมริกาและสหภาพโซเวียต โดยสิ้นสุดลงเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลาย หลังจากนั้นต่อมา โลกจึงได้เข้าสู่สมัยโลกาภิวัตน์ ซึ่งเป็นยุคของข้อมูลข่าวสาร มีชื่อเรียกกันว่า ยุคเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นยุคที่โลกมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มนุษย์สามารถเดินทางไปสำรวจอวกาศและดาวเคราะห์ดวงอื่นๆได้ มนุษย์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีชีวิตยืนยาว และมีคุณภาพมากขึ้น จากความเจริญทางด้านการแพทย์
นักเรียนจะเห็นได้ว่าจากที่นักเรียนดูวิดีโอไปแล้ว จะมีการบ่งบอกว่าการเกิดขึ้นของอักษรมีความเกิดขึ้นไม่พร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่น อักษรคูนิฟอร์มหรืออักษรลิ่ม ซึ่งเป็นอักษรที่ค้นพบว่าเก่าแก่ที่สุดของชาวซูเมเรียน ในภูมิภาคตะวันออกกลางนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นหลักฐานสมัยประวัติศาสตร์ที่ค้นพบในประเทศไทย คือ ศิลาจารึกเขาน้อย ซึ่งเป็นหลักฐานสมัยประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดที่พบในประเทศไทย พบที่ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วนั่นเองนะคะ ซึ่งอักษรสุดท้ายที่เราได้เรียนรู้ไปในวันนี้นะคะ คืออักษรไฮโรกลิฟิก หรืออักษรภาพของชาวอียิปต์นั่นเองนะคะ ซึ่งประดิษฐ์โดยชาวอียิปต์โบราณ มีลักษณะเป็นอักษรภาพ ใช้สลักเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ฟาโรห์ ราชวงศ์ และกิจกรรมอันเกี่ยวข้องกับการปกครองและศาสนาของอียิปต์ ในวันนี้นักเรียนก็ได้รับความรู้ในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์ไปแล้วนะคะ ครูก็จะมอบหมายงานให้นักเรียนทำในหน้าที่ ยี่สิบสาม โดยให้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง และในหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบที่สอง กากบาทคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ และครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ